ส่วนข้อที่สี่ดาวพฤหัสอีกแล้วเห็นไหมพฤหัสเนี่ยตัวดีเลย
<chuckles> ค่ะ
พฤหัสเนี่ยมันจะต้องนะคะต้องดาวพระอาทิตย์นะคะแล้วอาทิตย์เนี่ยนะคะแล้วอาทิตย์เนี่ยก็จะต้องเล็งพฤหัสอย่างนี้
อืม
ฝั่งตะวันข้ามอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะคะประเดี๋ยวอาทิตย์มันจะมาแล้วนะ
อืม
เดือนตุลาน้องแชร์เดือนตุลาพระอาทิตย์เนี่ยจะโคจรเข้ามาที่ราศีตุล
อืม
ถ้าคุณมีดาวพฤหัสเดิมที่ราศีเมษ
อา
ดวงใครก็ตาม
ค่ะ
อันเนี้ยมันเข้ากฎเลย
อืม
พฤหัสเล็งอาทิตย์อาทิตย์เล็งพฤหัสมันสลับกันอย่างเงี้ยนะคะมันืทำให้ดาวพฤหัสอะเพนอะไรที่อยู่ฝั่งตรงข้ามดวงอาทิตย์อะมันจะเพนเพนคือการมองเห็นอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกว่าดาวพฤหัสโคจรต้องดาวอาทิตย์หรือแล้วก็เล็งดาวอาทิตย์ด้วยเนี่ยแล้วข้ออีกอย่างคือพระจันทร์พระจันทร์ตัวดีพระจันทร์มันเก่งพระจันทร์สองวันขึ้นมันมาหาราหูแล้วทีเนี้ยเรามีราหูอยู่ที่ราศีกุมเนี่ยไปตั้งปีหนึ่งน้องแชร์ใช่ไหมเดี๋ยวจันทร์มันก็มาแล้วไล่ได้เลยว่าเมื่อไหร่จันทร์มันเข้ามาที่ราศีกุมเนี่ยเปิดปฏิทินดูแป๊บเนี่ยรู้แล้วถ้าในดวงเป็นแบบนี้นะมีโอกาสถูกลอตเตอรี่เนี่ยใช้ได้ได้โชค
อ ม อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม อื ม ค่ะ
มันง่ายนะคะเดี๋ยวอาทิตย์มันจะมาละเดือนตุลาอาทิตย์ก็ต้องมาอยู่ตรงนี้เดือนนึงเลยถ้าคุณมีพฤหัสตั้งอยู่ตรงนี้นะในดวงเดิมต้องมีพฤหัสอยู่ที่ราศีเมษอย่างเงี้ยเท่ากับสองอันนี้มันเล็งกันเลยนะคะแล้วก็รอพระจันทร์รอพระจันทร์ที่มันจะเข้ามาจรเข้ามาทับเอาราหู
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ราหูเนี่ยมันจอดอยู่แล้วไงราหูมันจอดอยู่ที่ราศีกุมอยู่แล้วอันนี้ง่ายนะ
อืม ค่ะ
เนี่ยไปลุ้นเอาในดวงใครก็
อา
นะไปลุ้นได้
คน <chuckles> คนเมษจับตาดูดี ๆ ถ้ามีพฤหัสอยู่แล้วนะคะเออ
<laughs> ยิ่งเนี่ยคนมีพฤหัสอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวอาทิตย์มันมาแล้วไง
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะอาทิตย์มันทำให้พฤหัสเพียรโดยมากนะครับถึงแม้จะไม่ครบองค์ประกอบทั้งสามนะน้องแชร์ที่เท่าที่ครูเคยสังเกตเนี่ยเมื่อไหร่ที่พฤหัสเพนเนี่ยคนนั้นมักจะได้สตังค์